อ่า
สวัสดีทุกคนมาพบกับกินข้าวบูม
เย่
เฮ้ยทำงานหน่อยดิตบมือตบมือเออตบมือเออนะเพิ่ม
เฮ้ยผมตกผมตก
sound effect ให้กับตัวเองวันนี้บอมธนันไม่มาอีกแล้วทุกคน คราวที่แล้วเป็นไข้หวัด
อ่า อืม
แล้วตอนนี้อาหารเป็นพิษก็เลย
อืม
อดมาก็เลยส่งตัวแทนมาแทนนี่เป็นไงโหหวยออกที่คุณนะเนี่ย
เอ๊ะ เป็นนันทนาแทนปอมธนาเป็นนันท
เอ
นันทนานันทนา
นา
อ่า
แทนเน่
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านชื่อว่า Sushi Olderchef นะฮะทุกคนเป็นร้านซูชิร้านนี้แบบว่าตั้งอยู่ในย่านลาดพร้าวอยู่ซอยลาดพร้าว71นะฮะทุกคนแถวแถวโซนเลียบด่วนอะไรแถวแถวนี้นะฮะตอนที่ผมมาที่นี่ครั้งแรกมันแบบมันมีร้านโอมากาเสะตั้งอยู่ตรงนี้ได้ไงวะมันแบบมันโคตร
ครับ ใช่
random เลยมันโคตร
ใช่
random เลย
เป็นตึกแถวแบบเหมือนตึกแถวสองห้องอ่ะแล้วก็ทำร้านโอมากาเสะขึ้นมามีชั้นสองกับชั้นล่าง
อืมใช่ ใช่
ประมาณนั้น
แล้วสาเหตุที่ร้านเนี่ยเขาชื่อว่า Olderchef คือเชฟ
อืม
ที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาชื่อเชฟแก่
อืม
คือแต่เขาไม่ได้แก่นะเขาเขาเขายังหนุ่มอยู่
ใช่ เขาแค่ชื่อแก่เฉยอ่าก็เลยตั้งชื่อแบบให้มันคล้องกับชื่อเขาด้วยเป็นโอเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ ใช่ก็ อ่ะสวัสดีเชฟแก่ด้วยครับสวัสดีครับพี่แก่ผมมีคำถามที่ผมอยากถามมานานแล้ว
เชฟแก่ครับ ครับ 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 ครับ
พี่แก่ชื่อแก่จริงๆหรือว่าเป็นฉายา
<laughs> เป็นฉายาครับเป็นฉายาใช่ครับ
อ้าวเหรอ โอเค
จริงๆผมชื่อเบิร์ดครับ
อ๋อพี่เบิร์ด
ใช่
โอเคครับถ้างั้นวันนี้ขออนุญาตเรียกพี่แก่เหมือนปกติ
ได้ครับยินดียินดีครับเรียกแก่ครับ
โอเคครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญด้วยซึ่งเป็นเพื่อนผมเองที่เขากินร้านนี้เป็นประจำนั่นก็คือ พี่โบ๊ทนั่นเองสวัสดีครับพี่โบ๊ทอ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่พวกคุณทำหน้าที่ดีมากๆเออคือพี่โบ๊ทเนี่ยเราเราเจอกันในคอร์สเรียนนะเออแล้วก็พี่โบ๊ทเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้แล้วก็แบบว่าเมื่อไหร่จะมา
นี่ไงเราได้
Olderchef สักทีแล้ว
สองปีผ่านไป
คุยกันมาเป็นเออคุยกันมาเป็นปีจนพี่พี่โบ๊ทเขาเลิกเลิกตื้อเราไปแล้ว
ยังไม่ได้มา
เออถามพี่โบ๊ทดีกว่า ที่ที่ร้านเขามีคอร์สอะไรบ้างพี่โบ๊ท
ที่ร้านมีหลักๆสองคอร์สมีคอร์ส
อืม
Supreme สามพันแปดร้อยเน็ต
เฮ้ยไม่บวกด้วยอืม
อ่ามีอยู่สิบหกคำแล้วก็คอร์ส Elite หกพัน บาทเน็ต
นะ
มีอยู่สิบแปดคำ
อ่าโอเค
ยอด
สำหรับพี่โบ๊ทก็คือ elite รัวๆ
ก็ก็เขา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 เชิญมาก็ก็คอร์สไหนก็ได้
ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะกิน
<laughs> โอเค
คอร์สไหนก็ได้
อ่า งั้นเชิญเลยครับพี่
ครับ ครับ สำหรับอาหารจานแรกนะครับที่ร้านเราจะเสิร์ฟเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับในสไตล์แบบไคเซกินะครับ
ครับ อันเนี้ยนะทุกคนมันเป็นออเดิร์ฟใช่ไหมคือเชฟเขาตั้งใจทำมากเลยคือในแต่ละครั้งที่เรามากินอ่ะมันจะเป็นคนละฤดูกัน
อืม อืม
คราวที่แล้วที่เรามากินน่าจะเป็นใบไม้ร่วงที่พี่บูมมามีแบบฤดูใบไม้ผลิมีอะไรก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆส่วนตอนนี้มันเป็นช่วงแบบหน้าหนาวของญี่ปุ่นพอดี
อืม อืม อืม
วัตถุดิบมันก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลทูน่าก่อนเลยเป็นชูโทโร่ที่ดูดีมากๆ อืม อืม
แล้วเรากินคนละอย่างกัน
อ้าว
<laughs> ผมกินข้าวโพดไปแล้ว
อืมเป็นไงข้าวโพดอร่อยไหม
อร่อยข้าวโพดมันเป็นข้าวโพดฮอกไกโดกรอบๆเหมือนเหมือนวันที่เราไปกินในร้านนะ
อ่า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 นันเตนันเต
ที่เราไปกินย่างๆอ่ะ เออเหมือนเลย ใช่แต่อันนี้แบบกรอบๆเบาๆหอมๆกลิ่นข้าวโพด
อืม
ไปเร็วสุดเลย
เรามีอีกหลายรายการหลายเมนูมากนะครับวันนี้
อืม
นะฮะ
สิบค่อยๆทำกัน
อร่อยไหม
ข้าวโพดฮอกไกโดทอด
แล้วเทมปุระมันเบาๆฟู
มันดีกว่า มันดีกว่าข้าวโพดทอดปากซอยมาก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 ๆคือพี่บูมชอบกินข้าวโพดทอดด้วยไงมันเป็นอาหารวัยเด็กที่หม่าม้าไม่ยอมให้ซื้อ เพราะว่ามัน
ตอนเด็กนายอ้วน
ไม่ดีต่อสุขภาพ
ไม่ดีต่อสุขภาพอามาก็จะบอกว่ากินทำไมอ้วน ก็อ้วนแล้วอ่ะกินไม่ได้เหรอใช่ป่ะ
ใช่ เรากินเพิ่มอีกหน่อยมันก็ไม่ได้ทำให้เราลดเราไอ้ลดลง
เออ มันไม่ได้อ้วนน้อยลงหรอก
ใช่ใช่ไม่
เออ เราก็อ้วนเท่าเดิมนะเห็นไหม
ใช่ใช่เออ
แล้วมันไม่อ้วนขึ้นเหรอ
คิดเงี้ย
มันไม่อ้วนขึ้น
คิดคิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงก็เป็นลูกโป่ง
<laughs> ปลาหมึก หมึก อืม
ผมว่าปลาหมึกมัน texture อย่างงี้ดีนะผมว่าบางที่มันนิ่มๆแบบ
อืม มัน
ถ้าบางทีทำมัน
มันมันมันเละฮะบางอืมมันยุ่ยอ่ะแต่ว่าอันนี้มันไม่ยุ่ยเลยอืมอร่อยไฮไลท์ของจานนี้อยู่ที่นี่
มันเละ
วันนี้ลูกค้าข้างล่าง
ออกมา
ขาดขาด
ขาด
เรียบร้อย
จบ
เอามา
ไอหอยสังมันเป็นความแบบว่าดินบวกทะเลเนอะ
อืม
อืม
feel เหมือนหอยทากผสมหอยทะเล
อืม
อืมมีความหนึบหนึบหน่อยหอมหอมกลิ่นหอยแล้วก็เหมือนเขาเขาต้มเหมือนต้มซีอิ๊วอะไรมาสักอย่างหนึ่งให้มันพอดีพอดีแล้วมัน
อืม อืม
texture มัน perfect เออมันไม่กรอบนะ
ใช่มัน
แล้วมันก็ไม่เหนียวด้วย
หนึบหนึบ
เออมันหนึบหนึบอ่ะ
มันแอบคล้ายปลาหมึกอยู่เหมือนกันนะ หอยอร่อย
หอยอร่อย
เนอะ
ใช่ไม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 ่คาวด้วย
นี่คนนี้คนนี้ก็ชอบอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะพยักหน้าอย่างเดียวโอ้โห
คนละห้องเลย
เฮ้ยทุกคนอันต่อไปที่อยากให้ดูนี่ครับ
นี่นะฮะ
อังกิโมะนี
ใช่นะครั่บ
นะ
ตัวนี้เป็นฮอกไกโดอังกิโมะนะครับ ก็จะเป็นเกรดที่มาจากจังหวัดฮอกไกโดนะครับ
อืม เฮ้ย
ก็คือนำไปต้มแล้วก็แช่น้ำสต๊อกเอาไว้สามวัน
อืมให้มันซึม
เพราะ ใช่นะครับ
ไอ้ทั้งหมดนี้คือมาจากตัวเดียวหรือว่าหลายตัวพี่
แล้วแต่เกรดของอังกิโมะนะครับ
อืม
มันมีแบบตัวเดียวโลโลหนึ่งก็มีชิ้นเดียวตับโลหนึ่ง
อืมโลนึง
ตัวหนึ่งก็มี
แต่คือปลามันต้องตัวใหญ่มากเลยเนอะหมายถึงว่าคือขนาดของตับมันนะ
ใหญ่
ขนาดนี้
ใหญ่พอๆกับตับคนเลยนะเว้ย
แต่ด้วยแต่ด้วยตัวปลาแต่ด้วยตัวปลาสรีระเขาอะครับมีพื้นที่ช่วงท้องอะ
คือนึกออกปะ เออ
ใหญ่
อ่า
ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว
มากๆใช่
อ่าโอเค
เนื้อมันเนื้อมันไม่เยอะแต่ตรงท้องมันพอง
ใช่
อืม อังกิโมะคือเนื้อตรงกลางมันยังมีความชมพูระเรื่ออยู่
อืม
อืม ความสุขพอดีเป๊ะ
อากิโมะที่นี่มันค่อนข้างจะอูมามิมากครับ แล้วก็วาซาบิที่เชฟใช้ก็เกรดดีมาก
อืม
ถ้าเรากินวาซาบิในปริมาณที่พอดีกับความมันของอากิโมะ
มา
ในปากมันจะอูมามิกว่าเดิม
อ่ารสชาติมันแบบว่าละมุนนะ
อ่า
ใช่คือคือเขาปรุงรสเบาๆ
คือเขาไม่ได้ เบาๆเลย
เพื่อดึงรสชาติวัตถุดิบเป็นหลักอ่ะคือกินเข้าไปก็จะมีกลิ่นหอมๆมีความมันๆหวานๆด้วยธรรมชาติเลยนะแทบไม่ได้แบบปรุงเยอะ
อืม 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 แล้วพี่บูมชอบที่เขาขูดยูสุลงไปหน่อยนึงด้วยมันเหมือนมันเติมหินสดชื่น
อืม
น้ำที่ใส่มาคืออร่อยมากเธอกินให้หมด
ที่แบบว่าน้ำซุปที่เขาแบบให้มันซึมเข้าไปในเนื้อใช่ปะ ใจเย็นดิ ไม่อยากให้หมดเลย
ไม่อยากให้หมดหรอเรากินให้ไหม จริงๆเจนมากินโอมากาเสะร้านนี้เป็นร้านแรกเลย
เออว่ะ
ใช่ พอเรานั้นมากินแล้วเชฟแถมกระจุยเลย
ใช่ แกเริ่มต้นโอมากาเสะร้านแรกคือร้านนี้เนอะ
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนั้นนะเหมือนแบบส่วนใหญ่เชฟจะเป็นแบบคนญี่ปุ่นใช่ปะ
อืม
แล้วพอจะไปก็กลัว
อืม
พี่บูมก็เลยพามาร้านนี้ว่าแบบเชฟใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็มากินกับพี่โบ๊ท
แล้วแล้วหลังจากนั้นก็คือ
อืม
<laughs> พี่บูมเสียใจมากที่วันนั้นพามา
เออ หลังจากนั้นนั่งเสียตังค์รัวๆเลย
พี่บูมเสียใจมากที่พามา
เหมือนกันนี่คนข้างนอกพอกินเป็นเรียบร้อย
ใช่ป่ะ พี่แอนก็เหมือนกันใช่ป่ะ เมนูต่อไปที่เรากำลังจะได้กินและเชฟกำลังปั้นอยู่นั้นก็คือปูขนนั่นเองทุกคน
อืม
ปูขนนี่ก็เป็นของดีหน้านี้นะ
ใช่
นะ
ปกติช่วงนี้มันจะมีจริงๆตอนนี้เป็นปลายเซโกกานีแหละแต่ว่าแต่ว่าก็ยังมีบางร้านเสิร์ฟอยู่นะจริงๆอันนี้ถือว่าพรีเมียมกว่าเซโกกานีนะถือว่าเป็นปูที่แพงมากๆนะเป็นเกกานีแล้วช่วงนี้เป็นหน้าหนาวก็ปูนี้อร่อย
อืม พรีเมียม อืม ใช่ อืม เสน่ห์ของโอมากาเสะมันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
ฤดูนี้ได้กินอันนี้
ใช่
ฤดูนี้จะได้กินอันนั้น
เชฟก็พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแหละในฤดูนั้นมาก็อยากให้ทุกคนหลายๆคนที่มากินเข้าใจนะแบบวันนี้ดูคลิปแล้ววันนี้มีปู
อืม ใช่ อืม อ่ะ
แต่เดี๋ยวพอมาอีก สามสี่ เดือนทำไมมันไม่มีแล้ว
อ่ะใช่
ทำไมอยากกินแล้วไม่มีจริงๆก็ต้องเข้าใจว่าฤดูนั้นหอยจะอร่อยก็ได้
ใช่
ปลานี่จะดีมากๆก็ได้เขาก็จะเลือกสิ่งที่ดีสุดในวันนั้นอะมาเสิร์ฟ
อืม
นะครับสำหรับจานนี้เราจะแยกเสิร์ฟให้เป็นเมนูที่ทานแล้วสดชื่นนะครับมีองค์ประกอบก็คือไข่แซลมอนนะครับมันมือเสือนะครับมันของปูเขาเองนะครับเนื้อปูนะครับแล้วก็มีซอสยูสุเจลลี่อยู่ด้านล่างใสๆนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับวิธีการรับประทานเนี่ยคลุกให้เข้ากัน
ข้างนอกเขากินกันเสร็จเลยนะ
มันมาก
มันเหรอ
หวานหอม
อืม รส
สดชื่น
รสชาติมันเป็นไง
สว่างสว่างมันมัน
สว่างสว่าง
มันมัน
แบบสดชื่นสดชื่น อืม อืม
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
จริงด้วย แล้วก็มีกลิ่นทะเล
หอมหอมอืม
ของอูนิ แล้วอูนิคือกินเหมือนเป็นซอสไปเลยอ่ะ
ใช่คือจริงๆจริงๆของทุกอย่างเขาใส่มาเขาใส่มาให้กินแบบเหมือนให้มันรวมๆกันอูนิ
แบบ
โมง
อืม
หวานๆไข่ปลาเค็มๆซอสมันๆ
ตื่นหกโมงครึ่งเจ็ดโมง ไม่ได้เข้าวัด
ยูสุเปรี้ยวๆปูก็มีความความหวานอ่อนๆรสกลิ่นปูชัดๆอย่างเงี้ย
สบาย ดี
โอ้ ตอนนี้เชฟกำลังบีบวิปครีม ลงไปในชามฮะ
ใช่ใช่ใช่สำหรับเมนูต่อไปครับเป็นเมนูเป่าฮือคองฟรีนะครับ
เทคนิคฝรั่งเศสซะด้วย
ใช่
ดูเขาหั่นแล้วเราก็หิวเนาะ ใช่ปะ นั่นน้ำลายยืด <laughs> เป๋าฮื้อนี่มันมีกี่แบบครับ
จริงๆเป่าฮื้ออ่ะถ้าถ้าอย่างที่เมื่อกี้เชฟเราก็คือน่าจะมีประมาณสามแบบหลักๆที่เป็นเป่าฮื้อญี่ปุ่นนะ
อืม
ก็มีเอโซออบิเป็นฮอกไกโด abalone
อืม
อืมแล้วก็มีเมไกออบิอันนี้จริงๆเป็นเป่าฮื้อแดงจริงๆก็ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันจะเป็น
เป็นเป๋าฮื้อแดง
Giant Abalone นะเป็นเป่าฮื้อแบบเป่าฮื้อตัวใหญ่หน่อยแล้วก็เป็นคุโระที่เป็นตัว
อ่า อ่า
top สุด
แล้วซอสเป่าฮื้อของเชฟเขาเนี่ย ปกติเราเห็นซอสเป่าฮื้อที่มันจะเป็นซอสตับสีดำๆบ่อยแล้วใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
เขาบอกว่าโอ้ยสีดำมันแบบดูแบบ ดูหมองไปหน่อย อยากให้มันแบบสว่างอยากให้มันดูขาว
ใช่ใช่อยากได้สี
ก็เลยต้องคิดหาวิธีทำให้มันซอสมันกลายเป็นสีอ่อน ไอตัวส่วนผสมที่อยู่ในซอสเนี่ยหลักๆคือมันมีอูนิที่มันให้สีเหลือง
มีตับแล้วก็มีตัวเป่าฮื้อมีหอยเชลล์ชิมไปแล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นแมคคาเดเมีย
อืม
นี
อื่
โอ้ยสุดยอดนะครับ
ม จริงเหรอ
ใช่ใช่ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับแมคคาเดเมีย
เออว่ะ คือพอพูดปุ๊บคือใช่เลยอ่ะเป็นกลิ่นถั่วๆหน่อย
พี่น้องสองคนนี้มันเกินไป
อืม
ทำไมนะ
พี่น้องสองคนนี้คือเกินไปอะเมื่อกี้คุณครูหันมาก็ ทัวร์บอกเขาถามเจนว่าใช่เปล่าไม่รู้
คือจริงๆในถั่วมันมีสารเลซิตินสารนี้เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ทำให้น้ำกับน้ำมันอ่ะมันเข้าไปอยู่เป็นเนื้อเดียวกันได้ทำให้
อืม อืม
texture มัน creamy ขึ้นได้
อืม
เออจริงๆที่ร้านผมก็ใช้
อ่าเข้าใจแล้ว
อ่า
ต่อไปที่เราจะได้กินครับเป็นข้าวซูชิครับ
ใช่ นี่นะครับ
อ๋อ
คลุกแบบนี้เลย
โหอย่างนี้เลยเหรอ
นี่เลยนะครับคลุก้แบบนี้เลยนะครับเนี่ย
โอ สีขาวๆที่เชฟกำลังทำอยู่นั้นนะฮะคือฟุกุชิราโกะก็คือสเปิร์มปลาปักเป้า
ใช่ครับ ใช่ย่าง
ที่ทำการที่ย่างมาก่อน
สุกแล้วใช่ครับ
ให้มันมีกลิ่น smoke smoke
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปคลุกกับข้าวซูชิ
ใช่ครับ
หน้าคุณคือกลัว คุณกลัวใช่ไหมคุณยอมรับมาดิ
ไม่ได้ไม่ยอมรับเลยแต่อย่างใดหน้าผมมันก็บอกอยู่แล้วว่าผมกลัวตอนที่เชฟเขาใส่ไปนั่นคือแบบ
เออ ใช่เหรอ
ตอนแรกคิดว่าแบบผสมก็เอ้ยคงคงได้แหละคงคงสักนิดนึงอ่ะ
เออ
พี่เขาใส่ออกไปทั้งก้อนนั้นอะแล้วข้าว
เหมือนชีสนะครับเหมือนชีส
ข้าวเท่านี้แต่ว่า
เฮ้ยคุณมีอามาไดมาช่วยนะมีฮีโร่ฮะเห็นไหมอามาไดทอด
ในใจคือหนูกินแค่ข้างบน
เมนู <laughs> เอาจริงหน้าตาสวยมากเลยนะ
อืม
แบบจานเนี้ย ขอชิมดิสโต้บอก อืม มันอูมามิเนาะ
ไม่คาวเลย
อืม นวลนวล คือกินเนี่ยกินมาหลายจานนะแล้วก็เมื่อกี้ก็คุยกับพี่โบ๊ทนะที่นี่เขาแบบเบาๆเนอะพี่
อืม
เบาๆแต่ว่ามันลุ่มลึก
นะ เออ
แล้วก็มันจะให้รสสัมผัสในแต่ละคำ
อืมที่
มีหลายมิติ
กรอบๆนุ่มๆหนึบๆ
นุ่มๆเค็มๆมันๆ
อืม
อะไรเงี้ยอืม
อะไรเงี้ย
แต่รสชาติไม่ได้แบบเค็มหรือหวานหรือเปรี้ยวอะไรมาแบบเออ
อืมใช่ไม่มีอะไรทิ่มแทงจัดออกมา
เออ
สักนิดเดียว
กลมมาก appetizer อย่างสุดท้ายโอซึมามิอย่างสุดท้ายนั่นก็คือปลาไหลปักกิ่ง
ใช่นะครับ ปักกิ่งนะครับ เพราะว่า
จริงๆผมเคยกินแล้วเมนูเนี้ยเขาจะทำให้เหมือนเป็นปักกิ่งแต่ว่าใช้ปลาไหลแทนเนื้อเป็ด
อ๋อ
แล้วปลาไหลเขาย่างให้หนังมันกรอบเหมือนเรากินเป็ดปักกิ่งที่หนังกรอบๆ
อ๋อ
แล้วทุกอย่างคือองค์ประกอบเดียวกัน
อ๋อ
อย่างเจ๋ง
เป็นฟิวชั่นกับจีนอ่า
ใช่
เป็ดปักกิ่งก็ไม่ผิดนั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันหอม
รสแล้วแล้วซอสรสชาติเป็นไงอ่ะ
จริงๆซอสมันใกล้เคียงกันเลย
หรอเป็นแนวหวานหวานหน่อยอ่า
แก้วทำมาใช่ หวานๆเค็มๆอย่างนั้นเลย
อ่า แล้วคือมัน
แต่ตัวนี้เป็นเป็นกลิ่นกลิ่นปลากลิ่น
อุ้ยมีคนทำหล่น แล้วก็
ถูกจับได้ในกล้อง
แอบ เออ
นี่ใส่นะครับ
อืม
อืม
มันเป็น feel ทะเลทะเลหน่อย
อืม
แต่ว่าได้ feel แบบแบบจริงนะผมว่าสิ่งที่มันน่าชื่นชมคือเขาคิดอย่างนี้ออกมาได้ยังไง
อืม
เออคือครั้งแรกผมมากินเมื่อสักประมาณสองสามเดือนที่แล้วผมรู้สึกว่าเออมันใช่มากตั้งแต่เขาพูดชื่อมาปลาไหลปักกิ่งผมนึกภาพตามออกแล้วตั้งแต่แรกว่าแบบมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆ
เบสอะ อืม อืม อืม
เออแล้วก็เสิร์ฟมาเป็นแบบ
อืม
ในภาพนั้นนะ
แล้วมันก็เข้าด้วยอ่ะ
อืม เข้าด้วยอืมแล้วมันสนุกอ่ะ
อืม ตอนแรกตอนแรกก็คิดว่าอืมซอสหวานหวานแบบเป็ดมันจะได้ป่าวะแต่มันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้น
ใช่
มีแบบว่าหวานเค็มแล้วพอมันเป็นปลากรอบๆเออได้ว่ะ
ได้
แล้วมันก็ไม่ได้กรอบอย่างเดียวด้วยนะมันมีนุ่มๆตรงกลางด้วย
อืมใช่มันมีเนื้อมันมีเนื้อปลาด้วยอ่ะอืม
มีเนื้อของปลาไหลตรงนุ่มๆด้วย จบจาก appetizer ตอนนี้เราเข้าสู่คอร์สซูชิแล้วนะฮะพอเป็นคอร์สซูชิเขาก็จะมีแบบว่ามีมีจานมาวางไว้ให้อันแรกที่เราจะกินนั้นก็คือหอยเชลล์โฮตาเตะ
เทนเนนโฮตาเตะ
เทนเนนโฮตาเตะด้วยนะ
อืม
อือหือ
ใช่ ก็จะเป็นเทนเนนก็อย่าง
เฉียบขาดเนาะ
เฉียบขาดเทน
นี้แหละ
อืม
เนนไงเทนเนนมันว่ายน้ำมันเลยมีกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่ว่ายน้ำนะครับถูก
อืม
มัน
ต้องครับ
อืม
ก็เลยแบบ texture ปกติหอยเชลล์ฮอกไกโดมันนุ่มๆนิ่มๆแล้วก็หวานๆอันนี้มันแบบกรุบๆแล้วหวานๆว่ะ
อืม แล้วชอบที่แบบว่าเชฟบั้งมาให้มันแบบเหมือนปะการังอ่ะเออแล้วมันจะแบบว่ากินแล้วได้
ฟูๆหน่อย
มันรับมะนาวขึ้นเยอะ
รสชาติแบบว่า
อร่อยมาก
ใช่มัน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 เจอเจอมะนาวเจอเกลือเยอะขึ้นนะ
มันรับมะนาว เกลือมันมีพื้นที่ให้มัน
ภูมิดีมาก
แทรกซึม ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นซูมิอิกะซูมิอิกะนี่คือหมึกกระดองป่ะครับ
ใช่ ใช่ครับหมึกกระดอง
ที่มันตัวเล็กๆแบบ
กลม
กลมๆอ้วน
กลมๆ
ๆใช่
ใช่ครับ
ๆปลาหมึก กรอบนุ่ม
ใช่
อืม
นุ่มๆเบา
อืมคือเวลาไปกินตามร้านซูชิปกติ
อืม
แบบร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปอ่ะปลาหมึกมันเป็นแบบราคาไม่แพงนะ
อืม
ส่วนใหญ่จะถูกๆแล้วมันก็จะแข็งแข็งเหนียว
ๆใช่
เดี๋ยวมันไม่มันไม่แข็งมันก็เหนียวมีสองอย่าง
เหนียว อืม มันจะเหนียวแต่อันนี้มันไม่แข็งแล้วก็ไม่เหนียวข้างนอกมีความกรอบนิดนึงข้างในหนึบหนึบอืม
อืม ร้านทั่วๆไปอ่ะเขาชอบเอาไปทำให้มันแบบนุ่มละลาย
เออแปลกๆอืม
แบบครีมครีมอ่ะแบบหั่นเล็กๆหรือแบบอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมยังชอบการเสิร์ฟแบบเนี้ยแต่ว่าพอมันจะเสิร์ฟแบบนี้ได้ปลาหมึกมันต้อง
อืม อืม
perfect texture จริงๆอ่ะ
มันต้องดีหมายหมายถึงว่าดีตั้งแต่ต้นทางใช่ไหม
ไม่งั้นมันจะแบบเอ้ยเหนียวเอ้ยกรอบเอ้ยอะไรอันนี้คือมันแบบตั้งแต่ครั้งแรกที่กัดลงไปอ่ะมันแบบโอ้ใช่เลย
อืม โอ้ คำต่อไปที่เชฟกำลังถักเปียอยู่นั้นคือซาโยริครับ
ใช่ครับ
เป็นปลาเข็มญี่ปุ่น
กินสดเลยก็ดีเชฟไม่ต้องบ่ม
อ่า ซึ่งซึ่งมันจะเป็นผิวมันจะสีเงินเงินนิดนึงทุกคนซึ่งมันจะเป็นหนึ่งในตระกูลผิวเงินเหมือนกัน
ใช่อร่อย
ซึ่งคุณน่าจะชอบนะพวกปลาทูพวกปลาอินทรีอะไรแบบเนี้ยอ่าพวกผิวเงินก็จะต้องแบบเสิร์ฟคู่กับต้นหอมสับ
ชอบทุกอันที่นายพูดมาเลย
นิดนึงนะครับ
เออมันจะมันจะเป็นรสชาติที่ไปในทางเดียวกันรวมถึงว่าวันนี้เชฟบอกว่าปลาซาโยริเนี่ยปกติเขาจะต้องบ่มไว้สักวันสองวันเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายให้ก้างมันแกะง่ายแต่ว่าเชฟบอกว่าวันนี้อยากให้ทานแบบว่าสดเลยไม่ได้มีการบ่มใดๆเพราะว่าอยากให้ได้ texture ที่ดีที่สุดพูดแล้วก็ กิน อือหือเข้าใจแล้วทำไมพี่โบ๊ทยิ้มตั้งแต่เอาเข้าปาก เป็นของโปรดของพี่นี่ใช่ป่ะ
ของโปรดผมเลยครับมันเป็นปลาที่เชฟไม่ค่อยชอบทำเท่าไหร่เพราะก้างมันเยอะครับแล้วก็วันนี้ทำสดด้วย
ทุกครั้งที่ได้กินก็จะยิ้มมากเป็นพิเศษ
เออมันมันมันเรียกอิ่มอิ่มอกอิ่มใจ
อิ่ม เออและตัวต่อไปเชฟก็จะเสิร์ฟผิวเงินต่อมาเลยอันนี้คืออิวาชิอิวาชิเป็นซาดีนอะว่าง่ายๆแต่จริงๆคือจะเรียกว่าซาดีนมันก็ไม่เชิงเพราะซาดีนมันมีหลายตระกูลมากมีหลายสปีชีส์มากคือคนญี่ปุ่นอะเขาแยกแยะปลาได้ละเอียดกว่ากว่าทั้งฝรั่งและคนไทยอะแล้วเมื่อกี้เชฟก็บอกว่าปลาผิวเงินเนี่ยพวกนี้จะต้องแบบลอกหนังออกก่อนทานบางทีหนังมันจะมีแบคทีเรียเยอะมีอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่โอ้คุณหน้าตาคุณดูมีความสุขมากเลยที่กำลังจะได้กินมันลงไปอ่ะอืม
ให้รอปะ
ไม่ต้องรอเอาเลย
แต่ให้รอหรือเปล่าแต่ว่าเข้าไปครึ่งชิ้นละ
เออ เนี่ยดูประกายที่ในตาของเขาที่เขาได้กินปลาผิวเงินลงไปนั้น
เรารักปลานี้
เออโอ้โห ภาษาญี่ปุ่นของปลาผิวเงินเนี่ยมันคือฮิคาริโมโนะนะเธอคือฮิคาริแปลว่าแสงโมโนะก็คือของกินไงแปลว่ากินแล้วมันจะมีแสงออกปาก
อันนี้คือแสงออกตาด้วยนะ
เออ อันนี้เจนชอบเหรอ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ปลาเนื้อแดงแล้ว และอันต่อไปที่เราจะได้กินจะเป็นอากามิสึเกะก็คือทูน่าเนื้อแดงแช่ในโชยุ เชฟบอกว่าปลานี้คือบ่มมาหกวัน ไม่ใช่ไม่ใช่แช่ซอสมาหกวันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แช่ซอสเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ว่า
แช่เมื่อกี้เดียว
aging มาหกวัน
จริง ครับ
อืม นี่นะ อืม texture ดีเข้มข้นรสจัด
กลิ่นหอมอืม
เบิ่มเบิ่มต่อจากอากามิก็ต้องตาม standard
ชูโทโร่
ชูโทโร่ อืม พอเทียบกับอากามิมันก็จะนุ่มกว่าอย่างชัดเจน
นุ่มกว่า
อากามิมันก็จะเป็นแบบว่ามีความเด้งนิดๆอืม
มีกลิ่นปลาชัดๆอันนี้กลิ่นปลามีนะแต่ว่าอ่อนกว่าละมุนกว่าผู้ดีกว่าหน่อยหอมหอมมีมีกลิ่นปลาหอมหอมเหมือนกันเข้ากับข้าวได้ดีผมว่า
อืม ผู้ดีกว่า อืม อืม
อร่อย
มันเป็นชิ้นส่วนที่ไม่ได้ต้องคิดเยอะ
ใช่ครับ
เข้าใจง่าย คำต่อไปครับทุกคน บุรีเทนเนนปลาบุรีกับฮามาจิ จริงๆมันเป็นตัว
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนะ แต่ว่าฮามาจิมันตัวเล็กกว่า บุรีมันจะตัวใหญ่กว่า เหมือนเป็นบรรพบุรุษของมันอีกทีนึง
ใช่
เออเป็นอากงกับหลาน
ใช่
นี่ กลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่เหมือนกับโซนผิวเงิน ไม่เหมือนกับเนื้อแดงไม่เหมือนกับเนื้อขาว
ไม่เหมือน ไม่เหมือนไม่เหมือนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงกลางที่แบบมีความเนยหน่อยหน่อย
จะขาวก็ไม่ขาวจะแดงก็ไม่แดงเมื่อกี้พี่โบ๊ทกลับบ้านไปแล้วนะฮะ
ขาวไม่ขาวไม่ไม่แดง
พอดีว่าโดนลูกตาม แล้วก่อนไปเชฟก็ปั้นคำที่เหลือให้พี่โบ๊ทกินไปแล้ว พวกเรายังไม่ได้กินนะ แล้วพี่พี่โบ๊ทก็กินบุหรี่เข้าไป แล้วก็หันมา อร่อยมาก แล้วก็ไป <laughs> แล้วก็อร่อยจริง โอ้ แล้วตอนนี้คือเชฟเอาคินเมไดไปย่างไฟมา
บินโจตังยากิ
คินเมได
อันนี้ย่างด้วยถ่านบินโจตังนะครับแล้วก็
ครับ
นี่เนาะ อืม
ดีมาก texture ปลาดีมากๆกลิ่นหอม smoke ก็ชัดมาก
เรียบร้อย
หมดแล้วเหรอ
กินไม่ได้นี่ไม่ต้องพูดเยอะ
กุ้งรสกุ้งรส
คุรุมะเอบิครับทุกคนตัวกุ้งคุรุมะเอบิเนี่ยหลังจากแกะเปลือกเสร็จเขาก็เอามันกุ้งสับแล้วก็ยัดไส้เข้าไปข้างในแล้วก็ปั้นมาเป็นซูชิมาให้เรากินเขาบอกว่าหางกุ้งนี่คือเป็นจุดที่บอกว่ากุ้งมันสดหรือไม่สด
ใช่กุ้งรสนะฮะ
อืม อืม หวานเจี๊ยบ
ๆแซ่บ
อืม มันเป็นกุ้งต้มที่หวานมากเลยอืม
นี่กุ้งกุ้งเขาต้มไม่ได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
อืม
ยังมีความหวานของเป็นความเป็นกุ้งดิบแล้วก็มี texture กรุบๆที่แบบไม่ได้เด้งๆอย่างเดียวอะ
อืม อืม
แล้วก็เอามันไปซ่อนไว้ข้างล่างก็นัว
แล้ว ยิ่งเคี้ยวรสชาติยิ่งออกมาอืม
ยิ่งมานี่ยังไม่หมดเลยนะยังเคี้ยวอยู่เลย
อืม มันอร่อยนะ
อร่อย
อย่างสุดท้ายที่เราจะได้กินวันนี้ครับอูนินั่นเอง ซึ่งวันนี้เชฟเอามาสองกล่องนะฮะอันนี้คือฮาดาเตะเจ้าเก่าที่เราเคย review ไปแล้วหลายที ส่วนอันนี้ไดเซนอูนินะเป็นของใหม่ที่เราไม่เคยเจอหน้าตานี่ไม่เหมือนกันเลยนะคือฮาดาเตะนี่คือเรียงมาอย่างแบบว่าอลังการดาวล้านดวงมากๆแล้วก็สีจะเข้มกว่าชัดเจนแต่เชฟบอกว่าอยากให้ลองชิมอันนี้ด้วยเพราะว่ามันจะรสชาติแตกต่างปกติเชฟเขาอาจจะไม่ได้เสิร์ฟสองกล่องพร้อมกันแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับเรา request พิเศษมาเชฟเขาบอกว่าเขาอยากให้เรากินเทียบกันเลยฮาดาเตะอูนิเนี่ยมันมาจากฮอกไกโดซึ่งจะอยู่บนเกาะเหนือสุดของญี่ปุ่นถูกไหม
ครับ ใช่
แต่ว่าไดเซนจะมาจากอาโอโมริซึ่งอาโอโมริมันจะอยู่ใต้ฮอกไกโดมานิดนึง
ใต้ฮอกไกโด นิดเดียว
ทะเลมันจะมันจะอาจจะอุ่นกว่านิดหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใกล้ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันแต่แต่แต่จริงๆเห็นเห็นความต่างได้ดูจากหน้าตามนก็ไม่เหมือนกันละ
ใกล้เคียงกัน ก็ไม่เหมือนกันละซึ่งจากที่เราเคย review หอยเม่นเกรดประมูลกันมาเนี่ยนะตัวประมูลที่มันเป็นเบอร์ต้นๆเช่นแบบกล่องอันดับหนึ่งถึงห้าของวันนั้นเนี่ยเทียบกับเบอร์สามสิบอ่ะส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่ความสวยมากกว่าถ้าเป็นกล่องเบอร์หนึ่งเปิดมามันจะต้องเรียงสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า
แต่ถ้าวันไหนที่แบบมัน peak จัดๆเลยก็จะจัดกล่องพิเศษขึ้นมาเป็นกล่อง special มีสี่ร้อยกรัม
อืม อ่า special ซึ่งไอ้ special นี่ก็จะประมูลแยกกับตัวธรรมดาอีกแม่งก็ไปกันใหญ่
ใช่พิเศษนี่คือแพงพิเศษ
แพงพิเศษ บางคนที่ไม่รู้อาจจะแบบเอองงว่าทำไมอูนิมันมียี่ห้อวะจริงๆยี่ห้อนี้มันคือยี่ห้อของชาวประมงที่เป็นคนเลือก
อืม
ไม่ใช่คนจับด้วยนะเลือกว่าหน้าตาประมาณนี้ต้องมาอยู่ในกล่องฉัน
อ่าแล้วก็คัดไซส์
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่
เท่าๆกันถ้ากล่องมันเล็กก็เอาตัวเล็กมาวางแล้วก็ขายราคาหนึ่ง
อ่า ใช่
แล้วก็ถ้าใหญ่ก็เอาใหญ่มาวางวางขายราคาหนึ่งสีสวยก็วาง
ใช่ ใช่ อ่ะ สีสวยก็จัดจัดเกรดไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรเงี้ย ถ้าอันที่มันแบบเฮ้ยมันเหลือเศษๆละคะกันเพราะว่าเรียงลงกล่องไม่พอก็ทำเป็นบาละก็วางสลับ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 มาได้อะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ใช่ฮาดาเตะอุนิ อืม
เชฟบอกกูกูละปวดกูละปวดหัวว่ะ
มีเรื่องเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมีอีกยี่ห้อหนึ่งครับวันนี้เราได้ทานหลายๆอย่างเนาะ
มีคนกระซิบข้างๆว่าอยากกินอีกไงอืม พอมันเป็นแบบว่าใส่เกลือแล้วมันได้รสชาติอูนิเต็มๆเลยเนาะไม่มีไม่มีซีอิ๊วมากวนใจ
ไม่มีกวนใจข้าวกับเกลือแล้วก็หอยเม่น
อืม อืมคือจริงๆวันนี้บอมธนานไม่มาไง คือถ้าบอมธนานมาเนี่ยเขาจะพูดเสมอกับฮาดาเตะอูนิว่ามาเร็วไปเร็ว
มามามาเร็วไปเร็ว แล้วมันมาเร็วไปเร็วอย่างเงี้ย
อืมมาเร็วไปเร็วใช่ มันจะมาเร็วไปเร็ว นี่ท่าประจำเขาซึ่งมันก็จริงนะ มันเป็นรสชาติที่มาแบบตูม แล้วก็ฟึบหายเลยไดเซนโหหน้าตาสีมันจะออกนวลๆกว่านะไดเซนเนี่ย
ต้องกินแล้ว
อ่ะชิมไป
กินก่อน
ขอบคุณครับ
ไม่ spoil ด้วย
อือหือ อือเอามาสักถาด
มากินเลย
<laughs> ต้องอธิบายความแตกต่างก่อน
อืม
คืออันนี้มันแบบรสชาติมันเข้มข้นมาก
จริงๆครีมมี่กว่ารสชาติหวานกว่าแล้วก็กลิ่นทิ้ง
หวานกว่า
ต้องเข้ากัน
อ่า
นานกว่า
เลยต้อง
อ่าใช่กลิ่นนี่ทิ้งนานกว่านี่ชัดเจนคือฮาดาเตะไม่ได้บอกว่าไม่หวานนะเพราะว่าเรากินมาแต่ละครั้งมันก็หวานแหละ
อืม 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 มันก็ดีมันก็ดีมันก็ดีเสมอมาอืม
มันก็ดีมากๆแล้วอ่ะเออ แต่ว่าอันนี้มันเออใช้คำว่า
ไม่
จริงๆจริงๆจริงๆต้องต้องบอกว่าวันนี้จริงๆฮานาเตะเบอร์ห้ากับอันนี้เบอร์สามสิบกว่า
เออ
ราคามันเท่ากันนะเว้ย
เออมันราคามันเท่ากัน
มันไม่ได้ถูกมันไม่ได้เออสามสิบกว่าแล้วถูกกว่าห้านะเว้ย
เออ เออ
คือแพงเท่ากัน
แพงเท่ากันเลยครับ
เออ
เลยมันเท่ากันเลยเออทำให้ของทั้งสองอย่างนี้มันอยู่ในเลเวลเดียวกันเราเลยมาเทียบกันไม่ใช่แบบเฮ้ยอันนึงมันเบอร์ห้าอันนึงเบอร์สามหกเทียบกันไม่ได้จริงๆมันคือชนกันเลยทันทีเออทำให้แบบเออวันนี้เราเห็นความชัดเจนมากๆก็แบบมันต่างยังไงทั้งๆที่มันเป็นวาซาบิเหมือนกันด้วย
ใช่ เออ อ่า ราคาพอๆกันอืม ก็อร่อยจริง อืมรสชาติมันเหมือนระเบิดอ่ะปึ้ม
ใช่
โหนี่ถ้าเกิดเป็นไดเซนเบอร์สักต้นๆสักห้าเนี่ย
เอาสักเอาสักเบอร์หนึ่ง
โอ้
อ่าไม่ต้องเอาซักแล้วโอ้โห
ไม่สักเบอร์
โอ้โหเอาซักเบอร์หนึ่ง
เออ
ห้าห้าหมื่นยังเหนื่อยเลย
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เรากินซูชิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนักใจมากเลยที่ต้องเลือกคำที่อร่อยที่สุดของวันนี้ดังนั้นวันนี้ให้ให้สองอันแล้วกันดีป่ะให้สองอัน
เออเออเออดีดีเพราะอันเดียวคือลำบากใจ
เราเริ่มจากเธอก่อนเลย
เราชอบเป่าฮื้อกับปลาบุหรี่
เป๋าฮื้อกับบุรีเหรออ๋อ ชอบอะไรเป็นอันดับหนึ่งอันดับอันดับสองให้เท่ากันเลยเหรออะไรวะ
คืออย่าง เป่าฮื้อคือตอนแรกเจนคิดว่าเจนจะกินไม่ได้แน่ๆเพราะตอนที่เชฟแบบชิมมาเป็นแบบวิปครีมเจนก็แบบโอ้ยยากแน่เลยว่ะ
เอ๊ะมันจะได้เปล่าวะ
เลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
เออ
อืม
แต่พอกินเข้าไปแล้วก็คือเหมือนแบบอาจจะเพราะแบบไม่ได้คาดหวังมากเลยว่าปรากฏมันอร่อยมากอ่ะ
ก็เลย เลียถ้วยเลยทีเดียว
<laughs> เออใช่แทบแทบจะเลียถ้วยประมาณนั้นเหมือนปกติอะอย่างเป่าฮื้อของร้านอื่นมันจะแบบเค็มจัดจัดเลยอะบางทีมันแบบไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันแบบกำลังดีมันมันกลมกล่อม
อืม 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 อ่ะ
อืม
แล้วบุรีอ่ะ
รู้สึกว่าเนื้อมันพิเศษ
อ่ามันพิเศษจริงนะ
รสชาติก็แบบละมุนละม่อม เนื้อเด้งกำลังดี ประมาณนั้นอะ
อ่าประมาณนั้นอร่อยอร่อยอร่อยจริงอร่อยทั้งสองอย่างเลยพี่บูม
เออเออ ไหน
ไดเซนอูนิว่ะเบอร์หนึ่งวันนี้ ที่สุด
ชิงก่อนเลยนะ
นะ ชิงก่อนเลย เบอร์สองก็ตอนแรกก็คิดอยู่หลายอัน แต่อันเนี้ยมันมันรู้สึกว่ามันอร่อยเป็นพิเศษสำหรับวันนี้ทำไมไม่รู้ แต่มันคือคุรุมะเอบิ
กุ้งอร่อยวันนี้มันอร่อยหลาย
กุ้งอร่อยมากเลย
สิ่งที่วันนี้มันอร่อยมากมัน
คำเหอะ
perfect cook
ฮะ
สุดยอดมากเลย
ครับ
ใช่
วันนี้มัน perfect cook พี่
ใช่ไหม
ใช่เราเราไม่ได้กินคุรุมะที่
คุรุมะเอบิ
perfect cook แบบนี้มาหลายครั้งแล้วพี่
ใช่ อันนี้มันต้มพอด
มันพอีดีแบบไม่มีจะติอะไรทั้งนั้นนะพี่
เป๊ะ อืม ฝั่งเนี้ย
ใครก่อน
เรายิงฉุบนะ
อ่าพี่ก่อนพี่ก่อน
คุณตอบก่อนอ่ะอ่ะพี่พี่ก่อนพี่ก่อน
เบอร์หนึ่งคือไดเซียนอุนิ
อ๋อ
อ่าไดเซียนอูนิมัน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 เย็นแล้วก็มันแบบปิดจบด้วยแบบ
มันเย็น
มันเย็น
มันเย็นอะไรวะ
คือคือมันเหมือนเออกินสดสดชื่นมันเป็นแบบมันเป็น
กินแล้วสดชื่น
เออ
แบบเคลือบแล้วก็แบบยังยังอยู่ในปากอ่ะแล้วมันก็แบบเออมันการคำสุดท้ายที่แบบยังยังมีอยู่ในปากอะไรอย่างงี้อ่า
อ่า อ่าโอเคโอเคมีเบอร์สองไหมมีเบอร์สอง
เบอร์สอง ลืมชื่อแล้วอะเชฟ
อีวาชิ
อีวาชิ
อ่าอีวาชิอ่า
อีวาชิอีวาชิเออซึ่งซึ่งเชฟบอกว่าเป็นเป็นปลาที่แบบปลาแบบพื้นๆมากอะไรเงี้ยแต่
ราคาไม่แพงอืม
ราคาไม่แพงแต่แสดงว่าแสดงว่าที่เรากินเนี่ยต้องเป็นฝีมือเชฟเลยนะที่ทำออกมาได้ดีใช่ใช่เออก็เลยแบบชอบมาก
แล้วมันก็พิเศษด้วยอ่า อ่ะคุณคุณ
ของคุณก็ชอบอันนึงเหมือนพี่นันเป็นปลาเป็นอิวาชิเหมือนกันคือคุณน่ะชอบกินปลาเนื้อขาวแล้วก็ชอบกินปลาน่ะที่เป็นหนังเงินพวกซาบะแต่กูนั้นน่ะชอบมาก
อ่า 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 เหมือนเหมือนเจนเลย
เชฟทำมาอร่อยแล้วก็อีกอันนึงชอบกุ้ง
กุ้งเหมือนกันเหรอ
โอ้
ใช่ชอบกุ้งเหมือนกันกุ้งวันนี้ดีวันนี้กัดไปคำแรกก็ทั้งกรุบทั้งหวานเลยเชฟสุดยอด
เฮ้ย
ครับขอบคุณครับ
อืม
โหพอมันฟังทุกคนพูดมาแล้วเนี่ยผมก็ผมก็ยังจะต้องซื่อสัตย์ในความรู้สึกตัวเองอยู่จริงๆอยากจะเปลี่ยนไปพูดอย่างอื่นบ้างนะแต่ก็อยากจะบอกว่าจะซื่อสัตย์ถ้าคิดยังไงมาจะพูดอย่างนั้นก็คือก็คือไดเซนอุนิ
อ่ะ เออ
แต่วันนี้ต้องต้อง
ให้เขา
ต้องให้เขานะ
ให้เขาเป็นเบอร์หนึ่ง
จริงๆต้องให้เขา
ต้องให้
จริงๆ
จริงๆ
เขา
นะมันมาสุดท้ายแต่มัน perfect สุดๆครับทุกอย่างมันมันไร้ที่ติถึงมันจะเป็นเบอร์ลึกก็ตามแต่ถึงมันจะหน้าตาเป็นบาละก็ตามแต่ด้วยรสชาติมันก็ชนะทุกอย่างวันนี้ได้อะ
จริง
ถ้าถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็
สั่งกล่อง
ลองลองกินสักคำหนึ่งฮะนะสักร้านถ้าเขามีขายก็ซื้อสักคำหนึ่ง
แรกๆ <laughs> อ๋อ ใช่
นะฮะผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่ยากจะลืมเลือนในชีวิตได้เลยได้เลย
ใช่ยากจะลืมเลือน นี่รสชาติยังทิ้งอยู่ถึงตอนนี้เลยล้อเล่นล้อเล่น
เออแล้วก็อันหนึ่งจริงๆวันนี้ผมผมรู้สึกผมผมผมเลือกอันนี้ตั้งแต่แรกเลยนะผมผมชอบคินเมไดวันนี้มากๆอ่ะ
<laughs> อ่า
ผมรู้สึกว่าผมผมเป็นคนชอบกินคินเมไดนะแต่ว่าน้อยร้านที่จะทำออกมาได้แบบนี้แล้วก็น้อยร้านที่จะเลือกใช้จีคินเมะที่มันมันมากๆอ่ะเพราะบางร้านจะใช้มันแค่เป็นตัวประกอบ
อืม อืม อืม
ใช้แบบเกรดไม่ได้ดีมากเพื่อให้มันเป็นปลาเนื้อขาวอันหนึ่งแล้วผ่านไปแล้วไปเน้นกับอูนิไปเน้นกับมากุโร่
อืม อืม
แต่ที่นี่เขาก็ให้ความสำคัญกับไอปลาชิ้นนี้เหมือนกันอ่ะแล้วเขาก็บินโจตันหอมๆมา
อืม ใช่ใช่
texture ดีๆปลานี่คือนุ่มเลยนะเป็นคินเมไดที่เนื้อแบบมันมากๆอ่ะ
อืม ใช่มันมาก
เออมันมากๆอ่ะ
เด้ง แบบ
เออแล้วพอมันโดนไฟนึงนะน้ำมันมันหอมอ่ะแล้วกินเข้าไปก็คือว่าผมชอบคำนั้นมากๆเลยวันนี้สองอันที่ผมชอบมากๆวันนี้
อืม อ่า โอเคอ่ะจบ ครบสมบูรณ์แล้วก็พี่โบ๊ทที่ไปแล้วเมื่อกี้พี่โบ๊ทฝากบอกว่าซาโยริ
อืม ทาโยริใช่ พี่บอกเขาชอบอันนี้เป็นการส่วนตัว
นะ เพราะว่ามันเป็นปลาผิวเงินที่
โชว์เทคนิค โชว์เทคนิคของเชฟเขาบอกว่าปลาตัวนี้จริงๆทำยากมากๆทำให้ไม่มีก้างทำให้ยังเหลือเนื้อได้เยอะ
ใช่ ใช่
ทำให้ texture มันดีอย่างนี้ทำได้ยาก
ใช่แล้วก็พี่โบ๊ทก็บอกว่าโฮตาเตะก็อร่อย
อืม
อีกะก็อร่อย <laughs> อ่ะครบแล้วเรียบร้อยนะ
โอเค มา
ตามนั้นทุกคนตามมากินกันเถอะร้านเนี้ย
ขอจบอีกสักหน่อย
อ่ะจบ
จริงๆในราคานี้นะ
จริง
หกพันเน็ตนี่นะ
ไม่บวก
ในโลกล่านี้นะ ไม่น่ามีนะ
<laughs> ไม่น่ามีแล้วนะ
ความคุ้มค่าแบบนี้นะ จริงๆจริงๆที่นี่ที่มันทำได้ปัจจัยที่นี่นะ ผมผมต้องบอกว่ามันเหมือนปัจจัยร้านผมเองมากๆ
นะ คือ
คือเขาไม่มีเชฟมิชลิน ไม่มีเชฟจากญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่
อืม
เจ้าของร้านลงทุนเองทำเอง
ทำเอง
แล้วก็อยู่ที่ที่ไม่ได้เป็น downtown กลางเมืองทำให้ค่าเช่ามันไม่แพงงบประมาณทั้งหมดที่เราจ่ายให้เขาไปเขาไม่ได้เอาไปเจิมค่าเช่า
แล้วเขา มันไปลงกับ
ไม่ได้เอาไปจ่ายค่าเชฟ เขาเอาไปซื้อวัตถุดิบมาให้เรากิน
ใช่
ทำให้ของที่นี่มันดีแบบนี้
เรียบร้อย Sushi Olderchef วันนี้อ้าวเชฟเดินเข้าไปในครัวเฉย วันนี้ขอบคุณเชฟแก่มากๆครับเย้
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ありがとうございます。
บขอบคุณครับ